สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้มีสินค้ามือสองมานำเสนอขายนะครับ ตัวนี้นะครับมิก Yamaha MGP 16X นะครับนี้สภาพสวยนะครับ ไม่ต่างจากมือหนึ่งเลยนะครับ สังเกตดูเลย โอเคนะครับ พร้อม rack NPE นะครับตัวนี้ แล้วก็มีมิก NPE ไมโปรยูโรเทค เดี๋ยวท่านไหนสนใจตัวไหนนะครับ สอบถามได้เลยนะครับผม มีมิกของ เซบล่านะครับตัวนี้ เดี๋ยวผมจะไล่บอกราคาทีละตัวแล้วเดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับผม ส่วนนี่เป็นกล่องมือสองนะครับ ไม่ใช่มือหนึ่งนะครับ เป็น EQ DBX มือสองมีหนึ่งตัวนะครับผม ตัวนี้พอดีเรียงกันอยู่นะครับ เดี๋ยวผมมาแนะนำให้ทีละตัวดีกว่า มีทั้งมือหนึ่งมือสอง ครับผม อ้าว มาตัวแรกกันเลยนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะครับ ผมคัดมาสภาพสวยทุกตัว แฮมเมอร์ตัวนี้ สไลด์สั้น2ชั้น 1,650 นะครับผม Modify ตัวนี้ 2,400 นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นของ Audio Technic System ตัวนี้อยู่ 2,290 นะครับผม ส่วนโฮคูโทนก็ 2,290 Modify 2,400 นะครับ CE 2,400 สภาพสวยครับผม ต่อไปเรามาดูกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้าง ส่วนตัวนี้ ข้างบนนะครับเป็น EQ DBX 3 ทางแท้มหาจักร 4,500 ครับผม ส่วนตัวล่างเป็น EQ DBX 1231 ของแท้มหาจักร 4,900 ครับผม ครับ Audio 2,400 ครับ คอร์ส3ทาง DBX 1,500 ตัวนี้นะครับที่ 1,390 เป็น PN Sound Pro Eurotech 1,500 Hammer นี่ตัวละ 1,450 ทั้ง2ตัวเลยนะครับผม CE ตัวละ 1,450 NTS ตัวละ 1,500 Pro Eurotech ตัวละ 2,400 นะครับ EQ มิกตัวนี้ตัว มี1ตัวนะครับกล่องครบเลย 2,800 ครับผม สนใจตัวไหนสามารถสอบถามได้เลยนะครับ 0884078974 ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจหรือติดตามทาง Facebook ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ หาสินค้าดีๆมาขายต่อไปนะครับผม ส่วนมือหนึ่งก็จะมี DBX 2 ทาง 3 ทาง แล้วก็มี EQ มีตัวท็อปเลยนะครับผม 2231 เดี๋ยวให้ดูสินค้าทีละตัวนะครับผม มิกตัวนี้ 2,800 นะครับ NPE เล่น USB MP3 เสียงดีครับผมเลยครับส่วนโปรยูโรเทคตัวนี้อยู่ที่ 1,800 พร้อมส่งนะครับกล่องครบเลยนะครับผม ที่ไลฟ์สด เฉพาะช่วงนี้นะครับก็คืออยากให้ดูบางคนบอกว่าขายนานหรือยังมีปลายทางไหมนะครับ ครับสินค้าเตรียมส่งก็มีนะครับบางคน มัดจำไว้แล้วจองไว้แล้วก็แพ็คเดี๋ยวเหลือเขียนชื่อใส่ครับผม นี่ครับมี bubble มีเตรียมแพ็คเตรียมส่งเรียบร้อยครับ สินค้าก่อนส่ง test ทุกตัวนะครับ ช่วงนี้ฤดูฝนนะครับผมซื้อมาให้ด้วยนี่ กันโดนน้ำโดนอะไรบางทีขนส่งไม่ได้ ป้องกันเรา 100% ผมเลยซื้อตัวซีลมาให้ด้วยนะครับฤดูฝนนี่ นะครับมีของแพ็คของส่งแท้ 100% บิล เกิน1 เดือนไปผมถึงจะเอาทิ้งนะครับวันนี้เดือนนี้ขายไม่ค่อยดีเท่าไหร่ดูนะครับบิลนิดเดียว สินค้ามือหนึ่งมีทุกตัวนะครับมิกตัวนี้ 1,490 นะครับของ YCH ครับผม ท่านไหนอยู่ใกล้ๆสนใจมาดูได้นะครับผมอยู่นวนครปทุมธานีบตท.ซอย 6ครับ โอเคนะครับผมท่านไหนสนใจตัวไหนติดต่อมาได้ทาง Facebook หรือ 0884078974 รับฝากซื้อขายเครื่องเสียงรับจำนำนะครับมีบริการเก็บปลายทางทุกอย่างนะครับผม วันนี้มีนำเสนอแค่นี้นะครับผมเดี๋ยวถ้ามีสินค้าตัวไหนมาอัปเดตก็เดี๋ยวจะอัปเดตทางไลฟ์สดนะครับผมขอบคุณมากๆครับผมติดตามผมด้วยนะครับผม ทางเพจหรือทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube ด้วยครับผมขอบคุณมากครับ